แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มีความคืบหน้าสำหรับโครงการลงทะเบียนดิจิทัล Wallet หนึ่งหมื่น บาทล่าสุดแล้วนะคะ โดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ได้เปิดเผยการเลื่อนแจ้งผลลงทะเบียนโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิทัล Wallet บนแอปทางรัฐ จากกำหนดเดิมในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้ ซึ่งนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ได้เปิดเผยการประกาศผลการลงทะเบียนผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัล Wallet ผ่านช่องทางแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะ โดยจะเลื่อนออกไปก่อนจากกำหนดเดิมในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนเป็นต้นไปนะคะ โดยรายละเอียดได้ระบุว่าจะมีการแจ้งผลการลงทะเบียน ดิจิทัล Wallet จากการตรวจสอบข้อมูลกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ตามที่ผู้ลงทะเบียนได้ยินยอมให้เข้าถึงข้อมูลอาทิ สัญชาติไทย การเสียภาษีปี หกหก รายได้ไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปี มีเงินออมในบัญชีออมทรัพย์ไม่เกิน ห้าแสน บาท ปัจจุบันมียอดผู้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการแล้วประมาณ สามสิบสาม ล้านคน โดยนายลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังได้เปิดเผยการเดินหน้าในโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่าน ดิจิทัล Wallet เฟสแรกสำหรับกลุ่มเปราะบางนะคะ จำนวน สิบสี่จุดห้า ล้านคนประกอบด้วย ผู้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสองจุดสี่ ล้านคน และผู้พิการ สองจุดหนึ่ง ล้านคน โดยจะเป็นการโอนเงินเข้าสู่ระบบพร้อมเพย์ที่เชื่อมกับเลขบัตรประชาชน เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด และ สามสิบ กันยายนนี้ โดยจะโอนเข้าบัญชีผู้พิการที่ได้รับสิทธิ์ ผู้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ โดยอ้างอิงจากเลขหลังบัตรประชาชนนะคะ ทั้งนี้นะคะสำหรับการเดินหน้าโครงการในเฟสที่สองขึ้นอยู่กับการเชื่อมระบบ ซึ่งเมื่อเฟสแรกดำเนินการสำเร็จแล้ว แรงกดดันก็จะลดลงและจะมีเวลาในการทำระบบให้ดีขึ้น ลดข้อกังวลในการใช้งาน อีกทั้งสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชน ส่วนคำถามที่ว่าจะมีงบไว้ใช้สำหรับการดำเนินการในเฟสสองหรือไม่ นายลวรณกล่าวว่ารัฐบาลได้ตั้งงบประมาณงบปี หกแปด จำนวน หนึ่งจุดแปด แสนล้านบาทแล้ว อย่างไรก็ดีขึ้นอยู่กับการจัดสรรจำนวนผู้ที่จะมาลงทะเบียนในระบบจำนวนทั้งสิ้นนะคะ สามสิบสาม ล้านคน ทางนี้รัฐบาลยืนยันว่าไม่ได้ล้มเลิกการจ่ายเงินให้กับกลุ่มประชาชนทั่วไป ซึ่งจะได้รับเงินกันทุกคนอย่างแน่นอนนะคะ อัปเดตล่าสุดสำหรับความคืบหน้า โครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่าน ดิจิทัล Wallet วันนี้นะคะ ได้มีการประกาศเลื่อนอย่างไม่มีกำหนดสำหรับการประกาศผลลงทะเบียนเงิน ดิจิทัล Wallet หนึ่งหมื่น บาท ในกลุ่มของผู้มีสมาร์ทโฟนที่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะ